บัดนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบห้า ที่ข้าพเจ้านางสาว Saowaluck วิสุทธิศักดิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่ง กราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทสวดที่สอง บูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิปรินิพุตโตคุเนหิ ทระมาโนธานิปาริมิหิจิ ปาระมีหิจะทิสติยาวะชีวังหังพุทธังธัมมังสังฆังรัตนัง สังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา บทสวดที่สามชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักกโมขทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารัตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนาคหเนเคหาวตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลชลวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจานังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลยามทันตา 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 บทสวดที่สี่ ปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดที่ห้า ไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่หก สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ด ติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยนยานยุตตคุณโยคะวะสัปปะวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติตันเต เอกังวินาตทิตเรสมะ สัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยาณวิสยังอติทุทัสสัทถังวิญญูวิญญูหิปันทิตะชะเนหิวิชันวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุปะลัพพนียังเกสัญจิสุถุวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญจิกานะมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปานิสยถังสัมมากิเลสมะระโสธนะสิทธิยาจัสสาธุหิอัตตะกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคะมะนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคะเนนะ เนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปัสสนจิตตาตถานุปาริจ ริยาสทารตาจะปุญเยนะตถะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจาจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทสวดที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปกโถสามังวพุทโธ สุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนินยานิโกธัมมะทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตะธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังสิกสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทสวดที่เก้านมการ นะโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัทสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตุตยสสะปินะโมการะปภาเวนะวิคัจฉันตุวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทสวดที่สิบ มหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารตปิลปิก วิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวนีมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตติหิภิกขุสเทหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิตโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสียังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวนีมาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตติหิภิกขุสเทหิสพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอรโคตาเทวตาเสยถาปินามาภรวาปุริโสสมันชิตังวาพหังภาษาระยะภาษาลิตังวาพหังสมิงเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโต ปุระโตปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังทังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถางอภาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายามาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราทิสสังคันติอรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภา อิมังคาถังอภาสิตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวาเนตานิคาเหตวาอินทริยาลขันติพันธิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมันตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถัง อิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคเต เสคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาปาสิสามิติเอตัมพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจสสุงปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกัมมนุกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพลังปหิตตังสมาหิตาปุถุสีหาวาสาลินาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปปะกุรุ อาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมุสานาทัสนังอเปเกสตมัตถขุงศาสานัง สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสาสานังอมุสานาทัส มัทธสุงอเปเกนตมัทธขุงทิสาสัพพาหุตาหุงตันจัสสัพพังพิญญายาวะคิตวานาจักขุ จักขุมาตโตมันจยิสัทธาสาวเกสัสนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสมิคิราหิอนุปุปโสสัตตสาสาวยขาภูมากปิลวัตวาอิทิมันโจชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสาสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเตเตโสราสะสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมิโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังพินโยนางสาตะสะตะสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาไคโกเวโสภาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตรทัตตรโถปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพระโวนทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันตทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมภานานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพระโวนทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพระโวนทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพระโวนทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุโรอุตรังทิสังจัตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตนมานาถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมิยามายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายาอุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจักินุกันทุนิกันทุจปานาโทโอปะมันโยจัเทวสุโตจมาตลิ จิตตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธปาสาราชุพิโมหโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาตชกา กัมพลสัตราอาคูปายาคาสยาติพิยามุนาทัตถรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานโคโสภคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมกาสิพุทโธสานาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสนามกังสุพุทธังชิตาวชิราหัตเถนะสมุทังสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเตทิมันโตยสัสสิโนคาลกัญชามหาพิสมาสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหารโทนโมจีสหสตัญจะปริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันในตุวาพลิงเสนางราหุพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสะเมตตากานุกากายุกะกายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเป็นทุจเทวาสาลีจะสมาจทุเวยมาจันทสุวนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนางวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตสากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสัพพุเทวาชลมคีสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมอุมาปุหานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุจาอจุตาจะเนชกาสุเลยาลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตถากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนะมันโตสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามุสามนุสุตมาคีตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารหามหาปารคาอาคูเทวาสัสสิโน ทัสเสเตสากายาสเพนนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูไวคณสาสหะโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาวชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตสากายาสเพนนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตการามาเศรษฐาโจตินามาจะอาสวานิมมารณติโนอาคูอาตคูปรนิมิตา ทัสเสเตสากายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนะตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุธาชาติมัคคีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมะ สุภัมมาปรมโตจับปุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสภคาสัมมิติงวนังสหัสพระมโรกานามหาพรหมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโย ยัสสสิโสทัสเสถาอิสลาอาคูปเจกวัสวัติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพพิกันเตสันเทเทเวสภมเกมราเสนาภิกามิปัสสกันหัสมันทิยังเอถาคันธาพันธะลาเคทาบันทมัตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปณินาตละมาหัจจะสรังกตวานเพระวังยถาภูสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยาวเสอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญาวกิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวิตราเคหิปกมุงเนสังโลมันปิอิชยุงสเพวิชิตาสังฆมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดที่สิบเอ็ดมังคละสุ สุมังคละสุตตังอเสวนาจะพาลานังปัติตานันจะเสวนาอุชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลุตมังปฏิรูปะเทสวาโส จะปุเพจะกตันกะตะปุญญาตาเอตะสัมอัตตะสัมมาปะ นิธิจะเอตัมมังคลุตมังพหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลุตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสะสังคโหอนากุลาจกรรมันตาเอตัมมังคลุตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมนิเอตัมมังคลุตมังอรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปปมโทจะธรรมเมธัมเมสุเอตัมมังคลุตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลุตมัง ขันติจะโสวจัสสตา สมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมะสากัจฉาเอตัมมุตตมังตโปจะพรัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมุตตมังเอตาทิสะทิสานิกตวานะสัมพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติบทสวดที่สิบสองรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทะวาหุดังวาสกเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอตนะสัจจนะสุทธิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัตถชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเศรษโธปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติ โหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปปะยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังวนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวิสมิงเตขีนพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทสวดที่สิบสามธรรมบทสหัสวรรคอัตตะหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตรา ปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญตจาริโนเทวไนวะเทโวจักขันธโพนะมาโรสะพมุนาชิตังอปอปะชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโนบทสวดที่สิบสี่เกตปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทธะสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปรายมาอิติกิรายมาปิตตะกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุนามาตักกะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการะปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาทัพพรูปตายมาสมโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตตนาวะชเนยาถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวินยูคารหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาอหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตตะ ตุเมเหปะชะเหยยาถะยะธาตุมเหอัตตนาวาชเนยาถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอานวชาอิเมธัมมาวินยูปะสันทปัสสัทธาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตถตุเมเหอุปสัมปชะวิหาเรยาถาติ บทสวดที่สิบห้า อุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน ปุญญานิกยิราธะสุขาวหานิ อุปนียติชีวะชีวิตมัปปมายัง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยทะกายนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะ ทุคติงคชติธัมมจารี สัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมานัตตติยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐอัฏฐานิพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา บทสวดที่สิบหก อปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวี ตังคันเหยะอปัณณกัง พาหุ พาหุงเวสรนังยันติปัปพะตานิวนานิจะอารามรุขะเจตยานิมนุสาพยตชิตา เนตังโขสนังเขมังเนตังสรมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพทุขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายาปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะจะอติกะ มัง อริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขูปสมะคามินัง เอตังโขสนังเขมังเอตังสรมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดที่สิบเจ็ด ภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานาวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปัน นันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลังอสังขุปังตังวิธามะนุภรุหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนีตี พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่สิบแปด พิณหปัจจเวขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุกัมมปฏิสารณา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทสวดที่สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายาสีลังรักตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทสวดบทสวดที่ยี่สิบ เทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรติหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจามัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจิสลา สัปปนภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทาชาตาทวปาติกา นิญญานิกังธรรมวรังปจิตเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง หาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทติงสัมปาวิเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดที่ยี่สิบเอ็ด สัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตันกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปะมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยะทิฏฐาวา อัญเยมชัตตเวริโน สตาติทันติโลกัสสมิง เตภุมาตะจตุโยนิกา ปัญเจกะจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเนเตสังนิเวทยุง มะยาทินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสตตาสทาโหตุอเวราสุขะสุขชีวิโน เขมปะทันจะปัปปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว มีชนเหล่าใดเป็นที่รัก มีผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ผลบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดอุบล วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทานสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน